อันนี้เอาห้าเอาอะไรมันกอนี่มันกอนี้ไปเลย
จะได้ต่อ
ไม่กอเนี่ยหัวมันจะดีกว่ากอนู้น
ให้มันฮาหน่อย
โอ้ยตายเลย
ให้ดู
อ่ะไป
เอาลุงเอาลุงถับไปลุง
ไปหยิบแมคโครไป
เอาเงี้
ถับไป
หยิบแมคโครมาตวงเลย
อย่างงี้โอ้โหไม่ไหวเนี่ยโอ้ยแย่เนาะ
อ่ะเอา
โอ้ยมันจะกิน
เนี่ยเอา
เอา
เอา
นี่เอาอย่างนี้
เอาหนึ่ง
เอา นู้น
เอาหนึ่ง
เอา
สอง
สองโอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเหยียบมันดิ
เอาอย่าไปเหยียบ
ขึ้นได้ยังไงอะ
เอาโถ่ยิ่งไปเอาโอ้ยเอาโอ้ย
เอา
ไม่ขึ้นหรอก
เอาโอ้ยเอา
ไม่ขึ้นครับ
โอ้ยนั่นจริงๆเลย
โอ้ย
มันไม่ขึ้น
ตายห้าคนถอนมันต้นเดียวไม่ขึ้น โอ้โหผมหนักใจแทนเกษตรกรครับแล้วขนาดห้าคนถอนไม่ขึ้นแล้วมันจะหัวขนาดไหนครับโอ้ยตายแล้วผม
เอาไปหัวร่องลงไปง่ายดีดู
นี่ ครับผมอย่างนี้
ว่ามันตื้นหน่อย
ต้องขอขอบคุณบริษัทพอยหน้าเนื้อบดจริงๆครับ ที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยให้เกษตรกร
แต่ละกอเนี่ย
ครับได้ลดต้นทุนแต่เพิ่มผลผลิตเนี่ยครับมันต้นเดียว
ขึ้นล็อก ถอนห้าคนถอนไม่ขึ้น
5 คนถอนไม่ขึ้น อันนี้ชัดเจนไหมครับท่านก็เห็นอยู่ว่าผมไม่ได้สร้างภาพ แต่นี่มันจริงๆเจ้าของสวนหัวเราะจน
ฝนมันหยุดมา2 วันเลยเนี่ยมันดึงไม่เคยขึ้น
หันโน่นหันกล้องไปข้างหลังครับเจ้าของโน่น
จะขึ้นได้ไง
แล้วเราจะดึงขึ้นได้ไงเมื่อวานเนี่ย
เราจะทำยังไงกันเนี่ย